มามาเร็ว Happy Birthday พี่มาเร็ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Day to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
ใส่ซอสด้วยใส่ซอสด้วย
โอ้โห
คิวคิว
อ่าโอเคก็ เอ่อขอให้ยิงเกินสิบประตูปีนี้นี่ยิงกี่ประตูแล้ว ห้าแล้วไหมยิงมากกว่าทุกปีเลยใช่ไหม มากกว่าทุกปีสูงว่าปีปีละลูกปีละสองลูก เหลืออีกห้านัดเป็นไปได้นะทำเป็นเล่นไป เออนัดเนี่ยลงไปเนี่ยสองลูก โอเคเอาอวยพรไหม
อวยพรอยู่แล้ว
เอาอวยพรอยู่แล้วนะโอเค
มานี่
อ้าว
บาทร้อยน้ำมนต์
โอเคโอ้ยนี่นะไอ้โอ้
พิซซ่าเปียก
แล้วมึงบอกว่า
อยู่ตรงนี้ยังไม่เดินมา
หนูไม่เคยซื้อผัก
พี่กันนี่ให้ลูกพี่กันนี่
ก็พี่บอกหนูก็เลยต้องซื้อถาดใหญ่
ลงเปิดก่อนเปิดงานกันนี่
ได้
อ่ะซอส
เอาใส่ดิใส่ดิ
ซอสนะ
โอ้ยเดี๋ยว นี่ซื้อหน้าอะไรมา
ดูลูกอยู่ข้างล่าง
รอสักขนาดนั้นแล้วอ่ะ
ไฟเลย
ซื้อถาดใหญ่อยู่ข้างล่าง
ไอ้โทษหมดเลยมันยืนเฝ้าขนาดนั้นอ่ะให้หมดเลย
อะไรครับหน้าตาไม่น่าแดกพิซซ่าแล้วมึงอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยหน้าตาหน้าแดกขนมเบื้องอ่ะ เฮ้ย
คนเราร่วมงาน
คนเราร่วมงาน ไม่เอากล้องอยู่ เร็วไม่เอาไอ้กล้อง
กินไม่ลงตอนนี้
ไม่ไหวว่ะ
กินกูเหนื่อย
มันจะดัน
วรชิตไปไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปวางมันนู่น
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนตอนนี้กินแล้วอ้วกแน่เลย
เร็ว
นี่นี่เออถ่ายเยอะเลยคน
นานแล้วโหนานไปปีกว่าแล้ว
ไม่ซ้อมแต่
พี่เอาของพี่เอ๊ะเอาพี่เอ๊ะนี่น่าเกลียดดูมาฝากผม
ผมอยู่นี่ผมขอพูดในในน้องหน่อย ผมอยู่เทโรแปดปีอะไรที่ผมเสียดายที่สุดรู้ไหมพี่
อะไรพี่
ผมเล่นไม่ทันเจษฎาผู้เล็ก <laughs>
<laughs>